อะไรกันนะ จะเอาจะจะเอาเหรอจะเอาเหรออย่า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 ให้กูขึ้นนะอย่าให้กูขึ้นนะกูลงไม่ได้ <laughs> อย่าให้กูขึ้นบอกแล้วไงฮะ อย่าให้กูขึ้นอย่าให้กูขึ้นกูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมฮะกูกูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูเคยบอกมึงไปกี่ครั้งไอ้สัตว์ เดี๋ยวเจอกูด่ายับกูด่าไอ้เสื้อไม่รีด จริงๆแล้วอ่ะเอ่อเหวยไส้เหวยเส้าเทียนคือพ่อของเจ้าซึ่งเป็นทหารของเจ้าฟู่จือ ทำอะไร ที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมีอยู่สองปีก่อน ไม่ไหวแล้วกูต้องวิ่งแล้วทางเก่าอยู่ไหนวะกูต้องวิ่งแล้วนะไฟฉายกูจะหมดแล้วทางไฟฉายตากบขอเติมก่อนโอเค อ่าโอเคใช้ได้นะนะเฮ้ย เอามือไปกินได้ไหมก็อร่อยใช้ได้อยู่ลองกินดูถุย ไม่เอาเอ้ยเอาขอเอากล่องมาบังแม่งแล้วก็วิ่งออกจากห้องมันเป็นความที่โอ้ยไอ้เหี้ยตบกูลงทำไมเนี่ยไอ้สัตว์กูไปเล่นกับมึง กูไปเล่นกับมึงกูไปเล่นกับมึงโอ้ยโอ้ หมาแมวตามหลังกูมาติดติดเบยน่ากลัวจุงจักกะแลเปียกอาจารย์เออ ตรงนี้เปิดได้ไหม อย่าปิดดิ นี่ไง โอ้ เกือบแค่วินาทีเดียวเท่านั้น เออโอ้โหเอาหัวโขกเอาจะ What the fuck nigga อ้าวนกอ่ะจะนกบินละ save bill เข้าไปข้างในดิ ถ้ามีอะไรตกใจกูอีกแน่เบยอะเนี่ยเอาจะ เฮ้ยกูอยู่ห้องนี้กูต้องรีบวิ่งใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ก็เอ้ยก็ไก่ข้อไก่อาจจะ เฮ้ย ไม่ไม่ ไม่โอ้ย yeah yeah แล้วกูต้องวิ่งไปอีกรอบใช่ไหมเนี่ย มึงอย่าบอกนะมึงออกมากูว่ามึงต้องออกมาเชื่อกูกูวิ่งเข้าไป go เร็วจังกูต้องปิดประตูขังมึงด้วยใช่ไหม มันเรื่องเยอะโอ้โหมันต้องปิดใหม่จังไรแมนเหลือเกิน เหวยเซาเทียนติดตังกูยี่สิบ โอเคไม่เป็นไร